เมื่อวันอาทิตย์ที่ 13 สิงหาคมที่ผ่านมา พระปลัดนพดล สิริวังโส ผู้ช่วยผู้อำนวยการสำนักเผยแผ่ หัวหน้ากองปฏิบัติธรรม วัดพระธรรมกาย ได้รับนิมนต์ให้ไปแสดงธรรม และนำปฏิบัติธรรมให้กับพุทธศาสนิกชน ณ วัดฮงบอบซา เมืองปูซาน ประเทศเกาหลี โดยมีพระซิมซาน เจ้าอาวาสวัดฮงบอบซา นิกายโจเก ให้การต้อนรับ ภายในงานทุกท่านได้ร่วมกันฟังธรรมจากพระอาจารย์ และได้ปฏิบัติธรรมร่วมกัน ก่อนที่จะได้ประกอบพิธีบุพเปตพลี เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้แก่หมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้ว โดยกำหนดจัดทั้งหมด 49 วัน เริ่มตั้งแต่วันที่ 23 กรกฎาคม ถึงวันที่ 30 สิงหาคม พุทธศักราช 2566 ค่ะ ซึ่งมีพุทธศาสนิกชนจำนวนมากมาร่วมพิธีอุทิศส่วนกุศลให้แก่หมู่ญาติ และเรียนสมาธิครั้งนี้เป็นจำนวนมาก โดยบรรยากาศเป็นไปด้วยความศักดิ์สิทธิ์ค่ะ